สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการสถานีศิริราชรายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีและมีสาระนะครับวันนี้มีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านที่สอบถามเข้ามาว่าโรคคอบิดเกร็งคืออะไรเคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าโรคนี้เป็นอย่างไรวันนี้ในช่วงของคุยกับหมอเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิษณุ กัมทรทิพย์จากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลจะมาให้คำตอบกันว่าโรคนี้คืออะไรมีอาการอย่างไรบ้างแล้วเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรในช่วงหน้าช่วงคุยกับหมอเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์วิษณุครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้เนี่ยมีผู้ชมทางบ้านถามมาอีกเช่นเคยเกี่ยวกับโรคคอบิดเกร็งซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักเกี่ยวกับโรคนี้ว่าคอบิดเกร็งเป็นอย่างไรอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยว่าโรคคอบิดเกร็งที่มาพบคุณหมอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขามีอาการอย่างไรกันบ้างครับ
ครับโรคคอบิดเกร็งเนี่ยในภาษาทางการแพทย์ก็เรียกว่า Cervical dystonia นะครับก็เป็นโรคทางระบบประสาทชนิดหนึ่ง ซึ่งกล้ามเนื้อบริเวณคอมันมีการหดเกร็งนะครับแล้วก็ทำให้โครงสร้างคอเนี่ยมันมีการบิด ซึ่งมันมีหลายรูปแบบนะครับซึ่งแบบที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นลักษณะเป็นบิดแบบหน้าหันแล้วแต่จะหันไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับบางคนก็จะเป็นลักษณะคอเอียง นะครับแล้วก็บางคนก็จะเป็นลักษณะหน้าก้มหรือบางคนก็แหงนหน้า ซึ่งหลายๆคนนะก็จะมีอาการผสมกันนะครับ ซึ่งพวกนี้อาจจะเกร็งค้างหรือบางคนก็จะมีกระตุกร่วมด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานกับคนไข้เหมือนกันนะครับนอกจากดูแบบประหลาดแล้วก็ยังอาจจะทำให้คนไข้ปวดแล้วคนไข้หลายคนก็รู้สึกวิตกกังวลแล้วบางคนซึมเศร้าไปเลยนะครับ
ออกไปว่าโรคนี้คือนอกจากทำให้มีลักษณะของคอที่ผิดปกติมีการปวดและยังมีผลต่อเรื่องของจิตใจของเรื่องสุขภาพจิตของเราด้วยนะครับ
จิตใจด้วยครับ ครับ
แล้วอย่างนี้สาเหตุของโรคนี้เนี่ยเกิดจากอะไรครับอาจารย์
จริงๆเราก็ยังไม่รู้สาเหตุชัดเจนนะในกลุ่มที่คอบิดเกร็งเฉพาะที่เนี่ยนะครับแต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันเราเชื่อว่าการทำงานของสมองส่วนลึกๆที่เรียกว่า basal ganglia นะซึ่งตรงนั้นมันเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ประมวลผลเรื่องของการรับรู้ความรู้สึกกับการสั่งการเนี่ยมันทำงานผิดพลาดซึ่งผมมักจะบอกคนไข้ว่ามันเหมือนกับไฟมันช็อตอะทำให้สมองมันควบคุมกล้ามเนื้อได้ไม่ดี มันก็เลยเหมือนปล่อยไฟเยอะไปก็เลยมีการเกร็งบิดไป นะครับ ซึ่งในอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ปัจจุบันเขาเชื่อกันซึ่งในอดีตเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยแย่อย่างเพราะบางคนคนไข้บางคนถูกตราหน้าว่าเป็นโรคจิตนะครับซึ่งจริงๆปัจจุบันเราไม่เชื่อว่ามันเป็นเหตุแล้วแต่มันอาจจะเป็นผลจากตัวโรคที่รักษาไม่หายครับ
อ๋อครับอาจารย์แล้วอย่างนี้ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเป็นโรคคอบิดเกร็งมาหาคุณหมอเนี่ยมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างครับ
การรักษามันก็มีอยู่หลายวิธีนะครับแต่ตั้งแต่ยารับประทานนะก็จะเป็นกลุ่มยาคลายกล้ามเนื้อยาลดเกร็งกระตุกนะครับแล้วกลุ่มนึงก็จะเป็นยากลุ่ม เข้ายาคลายเครียดซึ่งพวกนี้ก็จะทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อมันลดลงบ้างแต่ส่วนใหญ่ผลไม่ค่อยดีแล้วก็ผลข้างเคียงก็จะเยอะหน่อยอาจจะมีง่วงนอนได้ปากแห้งคอแห้งอะไรต่างๆพวกนั้นได้ นะอันที่สองที่เป็นถือว่าเป็นหลักในการรักษาเลยก็คือการใช้ botulinum toxin หรือที่เรียกง่ายๆว่าเป็นโบท็อกซ์เนี่ยนะฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อที่มีการเกร็งนะครับซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกตกใจเอ๊ะโบท็อกซ์ใช้อันนี้ได้ด้วยเหรอซึ่งจริงๆอันนี้ต้องเป็นข้อบอกต้องบอกว่าเป็นข้อบ่งชี้แรกๆของโบท็อกซ์ด้วยซ้ำนะครับที่มาใช้รักษาเพียงแต่ปัจจุบันเนี่ยโบท็อกซ์มันไปดังในเรื่องของความงามซะมากกว่านะครับ ส่วนถ้าการรักษาเนี่ยด้วยโบท็อกซ์แล้วได้ผลไม่ดีนะครับซึ่งมันมักจะเป็นเคสที่ยากมากๆแล้วซับซ้อนมากๆเนี่ยบางคนก็อาจจะไปลงเอยด้วยการผ่าตัด นะครับนะแต่ก่อนจะไปตัดสินใจผ่าตัดก็คงต้องผ่านการรักษาด้วย botulinum toxin ให้เรียกว่ามั่นใจซะก่อนว่ามันไม่ได้ผลจริงๆครับ
โอ้อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับอาจารย์เพราะปกติเราจะพูดว่าโบท็อกเอาไปทำความงามเพิ่งรู้ว่าโบท็อกจริงๆแล้วก็สามารถเอามาใช้ในการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของทางการแพทย์ได้ด้วยแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเอาโบท็อกมาฉีดรักษาตัวคอบิดเกร็งเนี่ยมีผลข้างเคียงอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ก็จะมีผลข้างเคียงได้นะครับใน2กลุ่มหลักๆอันแรกก็จะเป็นผลข้างเคียงทั่วๆไป นะครับก็จะเป็นลักษณะไข้ต่ำๆอ่อนเพลียปวดเมื่อยหรือมีผื่นขึ้นได้นะครับแต่ต้องบอกว่าเจอได้น้อยนะเพราะว่าอาจจะ100คนที่ฉีดอาจจะเจอประมาณ 5-10 คนเท่านั้นเองซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้มันก็เกิดชั่วคราวแล้วเราไม่ต้องทำอะไรมันหายของมันเอง อันที่2ก็จะเป็นกลุ่มผลข้างเคียงที่เป็นจากฤทธิ์ของยาเองนะครับเพราะว่าเรารู้ว่ายาตัวนี้มันทำให้กล้ามเนื้อมันคลายเกร็งอ่อนแรงลง เล็กน้อยนะครับทีนี้ถ้าบางทีฉีดยาผิดตำแหน่งหรือใช้ขนาดยามากไปสำหรับตรงบริเวณคอก็บางคนอาจจะทำให้เงยหน้ายากหรือคอตกหรือบางคนอาจจะมีลักษณะกลืนลำบากแต่ก็ยังโชคดีว่าพวกนี้แม้ถ้าเกิดมันก็เกิดแค่ชั่วคราวนะครับประมาณ 3-4 สัปดาห์มันก็จะกลับไปเองนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในมือผู้เชี่ยวชาญพวกนี้มันจะถูกลดทอนด้วย การใช้ยาที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ
โอเคครับอาจารย์แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราเจอคนไข้แล้วเราปล่อยปละละเลยไม่ได้รับการรักษาตัวคอบิดเกร็งเนี่ยส่งผลระยะยาวกับคนไข้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ในแง่ของโครงสร้างคอโดยตรงเองเนี่ยก็คงจะมีเพราะว่าพวกนี้เวลาคอบิดสะบัดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เหมือนมีการเสียดสีของโครงสร้างกระดูกคอนะครับพวกนี้บางทีมันจะไปกดเส้นประสาทไปกดไขสันหลังพวกนี้อาจจะทำให้เกิดอาการ หมอนรองกระดูกเคลื่อนปวดคอร้าวลงแขนหรือกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้จากที่มันไปกดเส้นประสาทพวกนั้นนะครับนะกับอีกการหนึ่งก็จะเป็นผลข้างเคียงทางด้านจิตใจก็อาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลได้ถ้ารักษาไม่หายนะครับ
วันนี้ถือว่าท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ดีๆมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคคอบิดเกร็งเป็นโรคที่พบไม่มากนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยส่งผลเสียทั้งต่อสุขภาพในเรื่องของ ลักษณะของตัวคอเองรวมถึงมีอาการปวดคอและที่สำคัญอาจจะทำให้มีส่งผลต่อสุขภาพจิตใจของเราด้วยได้นะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิษณุกำธรทิพย์นะครับจากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับอาจารย์
ยินดีครับ
แล้วก็พักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้กันครับ กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่เราจะหยิบคำถามที่ท่านผู้ชมได้สอบถามทิ้งไว้ผ่านทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยนะครับ
ผมไม่สามารถนั่งตัวตรงและเหยียดขาได้ เมื่อทำผมจะเจ็บมากบริเวณต้นขาขวาด้านหลัง และไม่สามารถยืนตรงและยกขาขวาได้ จะเจ็บบริเวณต้นขาหลัง แล้วก็นอนตัวตรงแล้วยกขาด้านขวาสูงไม่ได้ เมื่อยกจะเจ็บบริเวณต้นขาขวาด้านหลัง เป็นแบบนี้มา2 ปีแล้วครับ ไปหาหมอมาแล้ว3 รอบก็ยังไม่หายสักที ขอคำแนะนำด้วยครับ
อาการที่เล่ามาน่าจะมีความผิดปกติของตัวกล้ามเนื้อหรือเอ็นยึดกล้ามเนื้อบริเวณของต้นขาข้างขวานะครับคุณหมอแนะนำว่าควรจะต้องตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมก่อนโดยไปพบกับคุณหมอเฉพาะทางด้านโรคกระดูกและโรคข้อนะครับเพื่อส่งตรวจเพิ่มเติมตามเห็นสมควรครับขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากภาควิชาอายุรศาสตร์ครับ
พ่ออายุ 70 ปีค่ะ เป็นเนื้องอกในสมองมาได้เกือบ2 ปีแล้ว แต่อาการไม่ดีขึ้นเลย หมอให้กินยาตัวเดิมตลอด ตอนนี้ขาของพ่อไม่มีแรงแม้แต่จะลุกยืนค่ะ ควรทำอย่างไรดีคะ พ่อสูง 150 เซนติเมตร หนัก 36 กิโลกรัม พ่อเคยดื่มเหล้าสูบยาเส้นมาก่อน พอเป็นโรคนี้คุณหมอก็ห้าม อยู่ในโรงพยาบาลได้1 เดือน หมอถามจะผ่าตัดไหม มีโอกาส 50-50 พี่ชายไม่ให้ผ่า พอสักครึ่งเดือนคุณหมอบอกเนื้องอกฝ่อลงแล้ว ให้กลับไปดูอาการที่บ้านได้ แต่ต้องมารับยาทุกเดือน แต่วันนี้พ่อขาไม่มีแรงแล้วค่ะ ควรทำอย่างไรดีคะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ
ลักษณะอาการที่ขาไม่มีแรงอาจเกิดจากการที่เนื้องอกไปกดเบียดหากคนไข้ไม่มีแรงที่จะเดินไม่สามารถแก้ไขหรือฟื้นฟูได้ก็จะไม่สามารถกลับมาเดินได้ครับดังนั้นในกรณีที่คนไข้เป็นมาเกือบ2ปีจึงไม่น่าใช่สาเหตุจากมะเร็งแต่อาจจะเป็นจากการที่มีเนื้องอกกดเบียดซึ่งการผ่าตัดออกอาจจะช่วยให้มีโอกาสลดการกดเบียดและทำกายภาพบำบัดให้ฟื้นตัวขึ้นได้แต่เนื่องจากคนไข้อายุมากดังนั้นการผ่าตัดก็มีความเสี่ยงสูงมากเช่นกันจึงควรพิจารณาข้อดีและข้อเสียเปรียบเทียบกันโดยเฉพาะในหมู่ญาติโดยภายใต้คำแนะนำของทีมแพทย์นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ครับ
ผ่าต้อกระจกยังไม่ครบเดือน สามารถไปเลเซอร์ฝ้าได้ไหมคะ
แนะนำให้รอจนกว่าแผลผ่าตัดจะหายดีเสียก่อนนะครับแต่ถ้าต้องรีบทำจริงๆก็แนะนำว่าควรไปปรึกษากับจักษุแพทย์ผู้ผ่าตัดต้อกระจกก่อนนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาครับ
ดิฉันเป็นสาวประเภท 2 ค่ะ ยังไม่ได้แปลง อายุ 23 ปี รับประทานฮอร์โมนเพศเป็นประจำมา 7-8 ปี พร้อมทั้งทานยาลดระดับฮอร์โมนเพศชายเป็นประจำเช่นกัน ดิฉันออกกำลังกาย 5-6 วันต่อสัปดาห์ ทั้ง cardio และ weight training ทีนี้ทราบว่าการทานยาลดฮอร์โมนจะทำให้มวลกล้ามเนื้อในร่างกายลดลง แต่ดิฉันเล่นเวทเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อทุกวัน ถามว่าถือเป็นการลดประสิทธิภาพของยาไหมคะ รวมไปถึงถ้าดิฉันเล่นต่อไปอีก จะทำให้กล้ามเนื้อขึ้นเร็วกว่าเมื่อเทียบกับเพศหญิงไหมคะ กลัวกล้ามขึ้นเหมือนชายทั่วไป
การออกกำลังกายไม่ได้ลดประสิทธิภาพของยา แต่การออกกำลังกายชนิดดังกล่าว จะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา
ดิฉัน 37 ปีค่ะ เลี้ยงลูกเองมีปัญหากับสามี เคยต่อว่าลูกรุนแรง ระบายอารมณ์กับลูกประมาณ 3 เดือนต่อครั้ง รู้สึกเครียดมาก หย่ากันแล้วแต่สามีไม่ยอมย้ายออกจากบ้านค่ะ ก็ต่างคนต่างอยู่ เหมือนลูกดิฉันจะดีขึ้น ตอนนี้เขา 7 ขวบ เพศหญิง เขาบอกว่าอยากย้ายโรงเรียนค่ะ เขาไม่เปิดใจกับอะไรเลย อยากให้เขาคิดบวกและเข้าสังคมได้ ว่างๆดิฉันจะให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบ แต่สามีไม่ชม ตำหนิอย่างเดียว
ความขัดแย้งในครอบครัวเป็นสิ่งที่เด็กสามารถรับรู้ได้ และส่งผลกับเด็กในระยะยาวเป็นอย่างมากนะครับ คุณหมอแนะนำว่าควรไปพบจิตแพทย์เด็กทั้งครอบครัว ทั้งคุณพ่อคุณแม่และลูก เพื่อปรึกษาวิธีการเลี้ยงดูร่วมกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ถามเข้ามากันในวันนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอยากจะสอบถามคำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ สามารถสอบถามมาได้ที่ www.sirirajonline.net และผมจะนำคำถามไปสอบถามกับทีมคุณหมอโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขามาตอบให้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีและมีสาระ ทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ